นมัสการครับพระอาจารย์
เอาเจริญพร ว่าจังใดคือมาเด็กแท้
<laughs> โอ้ยมื้อนี้ไปหลายทางเพิ่งจะกลับมาจากหนองหานวัดปูธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองครับ
บ่ไปเฮ็ดหยังเลย
ครับไปส่งบุญให้ เอฟ ซี ตัวเพิ่น
โอ้
อ่าอยากเฮ็ดเจ็ดพญานาคแล้วก็พวกบุญแผ่นทองอหย่างสินะครับก็เลยไปส่งให้เพิ่น
อืม อื
ครับผม
ม
มื้อนี้ก็มาส่งบุญคือกันนี่นี่ก็ได้
เนาะมาส่งคือมาส่งเด็กโพดเว้ย
มานำส่งบุญ <laughs> โอ้ยมันจำเป็นเนาะ
<laughs> เห็นว่าวัดบ้านเจ้าของก็ได้แฮงมาส่งเด็กเว้ย
ครับเดี๋ยวมันสิลาเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิบ่ทันวันที่หนึ่งครับ
เนาะเอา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 สาธุสาธุเอา
เอามานำส่งบุญให้เพิ่นก่อน ครับ ก็ล่าสุดนะครับอาจารย์มีคุณแม่ คุณแม่สิริพรหลงศรีดานี่เพิ่นก็ ฝากมาแต่โดนแล้วล่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าก็บ่มีโอกาสได้ ไปเอามามาให้ครับผมก็ คุณแม่สิริพรหลงศรีดาครับผมเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมบุญนำหกร้อยครับผม
อืม
นะแล้วก็ มีคุณพ่อเชียนผาแก้วครับผม เพิ่นอยากมาเฮ็ดร่วม ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างครับสี่ร้อย
อืม
ครับแล้วก็มีแม่สมคิดแม่สมคิดกมลทบและครอบครัวครับผม กา อ่าเพิ่น ร่วมบุญมหาร้อยครับผม
เออสาธุสาธุ
ครับแล้วก็คุณแม่อัมพรพิทักษ์ครับผม เพิ่นก็ร่วมบุญมาพันหนึ่งครับ แล้วก็แม่ สุคนทิพย์ชื่นอารมณ์ครับเพิ่น ร่วมบุญมาร้อยหนึ่งครับผม
เออ
ครับแล้วก็คุณ พินิจ ครับคุณพินิจหน่ายทุกข์ครับผมห้าร้อยครับ
สาธุ
ก็ร่วมเป็น รอบนี้ก็ สามพันเอ็ดครับ
เนาะ
ก็สิได้มา ให้พระอาจารย์เอาไว้เฮ็ดไว้สร้างแนวที่กำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็เกือบแล้วเนาะเกือบสิแล้วเหมือนสุยางแล้วเนาะครับเนาะ
อ่า
เกือบสิแล้วเหมือนสุยางแล้ว จังไดก็อนุโมทนาสาธุ
นะสาธ
บุญนำเนาะสา
ุ สาธุสาธุสาธุขอให้เจริญเจริญเด้อญาติโยมทั้งหลายที่ช่วยร่วมกันสร้างวัด
ครับ
นำกัน
บัดนี้ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับ
แม่นอยู่บ่
คือได้ยินแว่วๆว่า ได้ยินเสียงกระซิบ
นั่นได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่เสียงกระซิบน่ะ
บอกครับได้ยินเสียงกระซิบ
เออแต่ว่าสิเว้าให้ฟังเด้อ
ครับผม
แล้วก็ไปเว้าเองเด้อ
อ๋อพระอาจารย์สิเว้าสู่ฟังแต่ว่าให้ให้ไปว่าเอา
เออ อ๋อก็มีโชคก็เว้าโลด
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้ครับผม เอาจังใดก็สิเดี๋ยวก็สิไปเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังอีกเทื่อนึงเนาะ
เออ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 
ครับจังใดก็เดี๋ยวก็สิได้ส่งบุญของ เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากมาครับถวายให้พระอาจารย์ก่อนนะสาธุครับผม
สาธุสาธุเจริญเจริญ
สองสาม
อืม
เป็นไง
ไม่เห็นนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้หรอปะ
เออ
เอา สองสามสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เอา
ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยนะครับผม อ่าวันนี้ก็ เจอกับเราสองคนเหมือนเดิมเป็นยังค่อยได้มาปลุก สัมผัสเด็กเดินเที่ยงคืนถึงความใหม่ ฮะ
เอาในในที่เด็ดมาเด็กมือนี่
ฮะ
ในที่เด็ดมาเด็ก
ที่เด็ดยังไป
นะ
ได้มาแสงมาเด็กเดินเที่ยงคืน
ได้มาโดยว่าตั้งใจได้มือนี่
ว่าสิพักผ่อนแต่เว้นนี่อุตส่าห์นอนแล้วมื้อนี้
กับ มือนี่ก็หลังจากกลับมาจากไอ้ วัดปูศูนย์หนึ่งสองแล้ว
อืม
ก็ว่าอยากไปหาอาจารย์ไข่นำทรงบุญให้ เอฟ ซี เพิ่น
โอ้อืม
ครับก็เลยแวะออกไปพุ่นมา
ครับผม
เข้าไปหาอาจารย์ไข่กับสองทุ่มกว่าเพิ่นเด้
เข้าไปหาอาจารย์ใกล้สองทุ่มกว่า
แมนเพิ่นนอนเรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วไปเฮ็ดได้ไปปลูกผ้าบ่
ไปไป ไปปลุกพระ
ไปเปลี่ยนสายาให้เจ้าใหม่อยู่
มานี่ ก็เลยเอาไอ้ปัจจัยที่ เอฟ ซี เพิ่นโอนมาครับมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับไปถวายอาจารย์ไข่เพราะว่าว่าจะเข้าไปตะเวนกว่านี้แหละนัดเพิ่นไว้แล้วนะก็เลยบ่อยากเสียคำเว้าครับ
อืม ครับผม ครับผม
หลังจากที่ เสร็จสิ้น จาก ที่เข้าไปคือจุดประสงค์
หน่อยก็เว้ายากแต่ว่า
มันตื่นเต้นนี่ตื่นเต้น
บ่ ฟังยากแต่
ก็เลย แยบๆถามพระอาจารย์ อาจารย์
ถามว่า
โค้งสุดท้ายแล้วดิ เป็นยังไงเมื่อคืนนี่มีหยังเคลื่อนไหวบ่ เอ้า มีอยู่ตัวหลังว่าสั่นเอ้ามี
มีอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ว้าย
<laughs> นี่แหละที่เด็ดนี่แหละที่เด็ดเลย
บ่ บ่ได้อยู่ดีตัวนี้
ครับ
มีคักมีแน่แต่ว่า
โอ้นึกว่ามันสิบ่ถามว่าสั่น
บ่เพิ่นถ่ายเฮาถามคือกัน
แมน แมนนึกว่ามันสิบ่ถาม
เพิ่นก็รุ่นคืออยู่คือกันเป็นยึกยักยึกยักอยู่เพิ่นก็ได้
เพิ่นก็ลุ้นเยอะกัน เพิ่นก็นั่งบิดเยอะกันว่าสิถามบ่เนาะ
เออ
<laughs> ว่ามันสิบ่ถามว่าซั่นถ้าบ่ถามสิบ่เว้าว่าซั่น
เออ เออ
บัดนี้ก็เลยว่า เอ้าเป็นจังไดครับมีความเคลื่อนไหวมีอีหยังมาปู่มาย้ำตัวเลขให้อีกบ่คือจังไดว่าซั่นดอก
เออ
เพิ่นก็เลยว่า จักสิจังไหนว่าซั่น
เนี่ย
เพราะว่ามื้อมื้อใดมื้อวานบ่มื้อวานบ่ที่เฮาเอาตัวเลขที่ทางอาจารย์ไข่บอกว่าความน่าจะเป็นที่เพิ่นสรุปให้ว่า ตัวเลขน่ะน่าจะเป็นตัวนี้ล่ะตามความคิดเห็นของทางอาจารย์ไข่
อื ม ครับผม
เนาะ มื้อมื้อวานเนาะเฮาลงคลิปไปแม่นบ่
ครับผม
น่าจะเป็นมื้อวานนี้แต่วันนี้เมื่อคืนมา
อืม
บาดนี้มาบ่ได้ฝันดิ
เอ้า
บ่แม่นฝัน
บ่มันฝัน
แม่น
เป็นหยังซั่น
ปิด
ปิดอีกแล้ว
ปิดบาดนี้ปิด
เปลี่ยนได้เนาะงวดนี่คันปิดจำงวดนั่นได้เลยล่ะครับว่าปิดนี่
แล้วว่ามันปิดเดียว
ปิดบ่แม่นปิดเดียว
เออปิดปีปิด
ปิดปิดปิดโอ้ยเป่าลูกหวีดกับแม่น เป่าลูกหวีดอ้าวดีๆผู้ใดมาเป่าลูกหวีดอยู่วัดฮะผู้ใด
เพิ่นว่าจังซี่อ่าเมื่อคืนนี้ได้สดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนนี้เลย
อืม
ช่วงกำลังเสียบๆอ่าช่วงว่าสินอนแต่ว่ายังบ่ทันได้หลับครับ
อืม
กำลัง กำลังสลึมสลือกำลังสิหลับ
อืม
มาปิดรถทั้งซ้ายว่าซั่น
ปิดรถ
ครับ
ยุ่งน่ะ
บ่ละ
นี่ยังน่ะ
เสียงเว้าอ่อนตัว
บ่
มากระซิบปิดหนึ่งว่าซั่นว่า
เออ
บ่แม่น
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 อ้าวเฮ็ดจังได๋ก็สิแม่นคือนั่นแม่นแต่
ผมก็รุ่นอยู่
อืม
แม่นหยังน้อบัดนี้อาจารย์บ่แม่นว่าซั่น
บ่ว่าข่อยมีความเข้าใจ ว่า ปู่เพิ่นสิมาบอกพุ่นล่ะวันที่หนึ่งประมาณสี่โมงแลงพุ่นล่ะเพิ่นสิบอกหกโต
เว้ย ฟังแล้วบ้าจน
ไฟตกเด้นี่
เอ้า ไฟตกบ่
อืม
เอาบ่บ่เป็นหยังมาแล้ว
โอ้คันเว้าถึงเรื่องกุ้มวัดคือเป็นซั่น
จังวะ
ห้วย
มันสิแม่นแล้วบ่บาดนี้ฮะ
โอ้ยมันสิถึกแล้วบ่เนาะเว้า
ฮะ
เฮากำลังเว้าถึงเรื่องภูมิวัดอาจารย์ไข่เด้นี่
หรือเพิ่นสิบ่ให้เว้า
อ่า
หรือจังได
เพิ่นบ่อยากให้เว้าบ่หึเพิ่นบอกว่าอยากบอกโลดบ่
อืมเพิ่นว่าจังซี่
บ่แม่น
บ่แม่น
เอาคันสิดับดับอีกเบิ่งดูไฟนี่
คลิปล่าสุดแม่นบ่
อืม
เฮาให้ตัวนี้ไปดิเพิ่นสรุปทางอาจารย์ไข่สรุปตัวเลขตัวนี้มาครับผม นี่คือตามความเห็นของอาจารย์ไข่คิดว่า
โอ้อันนี้ความเห็นเรา
แม่นนี่คือล่าสุดคือตัวนี้ครับเอาเบิ่งกล้อง
โอ้เอานี่ผมบอกกันนะครับผมอ่าเลขอยู่ในนี่คือความคิดเห็นของอาจารย์ไข่เด้
ครับ
เออเพิ่นมาวิเคราะห์แล้วเพิ่นมีความคิดเห็นว่าจังซี่
ครับแมน
แต่ปูมาเมื่อคืนมาปิดนี่ปูว่าบ่แม่น
บ่แมน
บ่แม่น
ตัวนี้นี่ศูนย์หกหนึ่งอาจารย์ไข่เพราะว่า ตอนที่ว่าฝันว่าเขาเอาไข่หกสิบเอ็ดคันรถมาถวายมันบ่
ครับผมครับครับ
อาจารย์ไข่เลยคิดว่าเพิ่นสิมาย้ำเลขหกหนึ่ง
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเป็นศูนย์หกหนึ่งเพิ่นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ศูนย์หกหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
ครับแล้ววันนี้ ปูว่าเอาเจ็ดสาม
อืม
เอามันหนี
อืม
แม่นบ่เอาเจ็ดสามหนี
อื มอืม
บาดนี้ก็เลยเอาไว้เป็นตัวกันแม่นบ่ครับนี่
อืมอืมอืม
นะครับอาจารย์ไข่เลยว่าสามเจ็ดนี่ปูมันบอกว่าเอาหนีก็เลยเอาไว้เป็นตัวกัน
อืม
ครับก็เลยเอาสามเก้าเป็นตัวรองแทน
อืม
บาดนี้เมื่อคืนมา หลังจากเขาเสนอคลิปนี้ออกไปนะ
อืม
นั่นแหละเพิ่นมาปิดว่าบ่แมน
อืม
หนึ่งศูนย์หก ถูกแล้ว
บ่
เว้าจังซี่ฟังชัดๆด้วยครับ บ่แมนหนึ่งศูนย์หกถูกแล้ว
โอ้บ่แม่นศูนย์หกหนึ่ง
แมน
หนึ่งศูนย์หกละสิแล้ว
ถูกแล้ว
ก็ชัดเจนปานนั้นหมอมมามาเที่ยง
กันตอนแรกเพิ่นมาให้หนึ่งศูนย์หกถูกวะ
โอ้โหมามาแบบชัดเจนจังซั่นเลยน่ะ
แมนครับ
บู๊ย
ก็ยังว่าผมนั่งฟังอยู่จนผมผมกิ้งลูกเนาะ
บ่
เออก็โอ้สะดอกคือ เฮาเฮ็ดตัวนี้ออกไปนี่ คือบ่แม่นเพิ่นบอกว่าศูนย์หกหนึ่งแม่นบ่คือเฮาพิจารณาแล้วก็อาจารย์ไข่เพิ่นก็มองว่า
บ่ อืม
เอารถเอาไข่มาหกสิบเอ็ดคันรถเนี่ย เป็นการมาย้ำตัวเลขหกหนึ่ง แต่ว่าที่ไหนได้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ
โอ้ยสมมุติว่าข่อยไปน้ำเจ้ามื้อนี้
<laughs> เป็นยัง
คันโอ้คันข่อยไปน้ำเจ้าเนี่ยแม่นบ่
เออ
เจ้าขนกิ้งลุกกันบ่ข่อยสิลุกก่อนขนกิ้งคันเป็นซั่น
เออ <laughs> ยังบ่พอ
อืม
ยังบ่พอดิ
ยังบ่พออีก
ก็บอกแล้วว่าบ่ได้ปิดเทื่อเดียว
บ่โอ้โอ้ปิดปิดโอ้
ก็ถึงบอกว่าปิดปีปิด เอ
โห
อ
ปิดรอบแรกนี่คืออ่าหก อ่าศูนย์หกหนึ่งบ่แม่น
ครับ
หกอ่าหนึ่งศูนย์หกน่ะแม่นแล้ว
เพิ่นบอกว่าบ่แม่นเขาบอกจังซี่เลยว่าบ่แม่น
อืม อืม
หนึ่งศูนย์หกถูกแล้วหนึ่งศูนย์หกถูกแล้ว
เออ อืม
นี่คือปิดแรก
ปิดแรก
ครับสักพักหนึ่งว่าสั่นนึกว่ามันสิจบแล้ว
อืม
ปิดมาอีกเทื่อที่สอง
ปิดที่สองอีก
ครับ
อืมจะปิดคุ้มคักแน่แต่เนาะปูไอ้บัน
บาทนี้ เพิ่นบอกว่า เจ็ดสามเอาคืนมาให้แล้วเด้อ
โอ้ หลังจากที่เพิ่นเกี้ยวไป
แน่น
เพิ่นบอกว่าเจ็ดสามมันขึ้นมาให้แล้ว
หลังจากที่ว่าบอก ครับหลังจากที่เพิ่นบอกว่าเจ็ดสามน่ะเอามันหนี
บ่
ครับ
ห่วย
ล่าสุดมาบอกว่าเจ็ดสามเอาคืนมาให้แล้ว
แน่ โอ้เปลี่ยนไหนคือเปลี่ยนฉันฮะ
ผมว่า เพิ่นก็สิ สิคือกันล่ะก็เพิ่นก็สิมีญาณทิพย์ของเพิ่นเนาะ
แม่นก็
ทั้งพุ่นก็สิมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาว่าสิเอาตัวนี้ไปออกดีบ่เนาะสิเอาตัวนี้ไปออกหรือสิเอาตัวนี้ไปแม่นบ่
อืม ก็ก็อันนั้นบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเฮา
ครับ
มันเหนือความคาดหมายทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้ทั้งนั้นน่ะ
ครับเหนือการรับรู้ของเฮาเนาะเหนือการรับรู้ของเฮาพวกนี้
อืมอืม เพิ่นมีญาณทิพย์บันต่อไปหูแจ้งตาทิพย์เนาะ
ครับ แม่น
เจ็ดสามมันขึ้นมาให้แล้ว
เอาคืนมาแล้ว
เจ็ดสามหรือสามเจ็ด
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามเอาคืนมาแล้ว
ในกระดาษนี่เป็นสามเจ็ดเด้
แม่นในกระดาษนี่เป็นสามเจ็ดคือตอนตอนเพิ่นเอานี้ไงแต่ว่าอาจารย์ไข่ว่ากันไว้แน่
อืม ครับผม อืมตอนเพิ่นเอานี้เพิ่นเอาสามเจ็ดหนีแต่ว่าเราขึ้นมาเอาเจ็ดสาม
แต่ว่า ครับเอาสามเจ็ดนี้ เอาเจ็ดสามขึ้นมา
นี่ประเด็น
เจ็ดสามเอาขึ้นมาให้แล้วเจ็ดสามก็คือตัวเก่าเพราะฉะนั้นเลขบ่ได้ไปใส่เลขคือตัวเก่าตอนที่ปล่อยออกไปตองงวดช่วงต้นงวด
ครับผม อืม โอ้ โอ้มันมีการตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลามีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาให้ว่าระทึกอยู่ตลอด
ครับ แมนมีความเคลื่อนไหวแต่ว่าบ่ได้เคลื่อนไหวไปไสดิ
เออเคลื่อนไหวอยู่หม่องเก่า
หมุนอยู่นำหมู่นี่ล่ะกุ๊ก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 กัวกัวกุ๊กกุ๊กกัวกัวอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
หมุน เออเอาไงมันคือนาฬิกาหมุนอยู่บ่เซาแต่ว่าอยู่ในเรือนนั่นล่ะ
ครับ แม่นครับหมุน
อืม
อ้อมเจ้าของอยู่หั่นล่ะ
อืมอืมอืม
บ่ได้ไปไส นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์ไข่เพิ่นเว้ากับผมว่า งวดนี้นะ
อืม
ถ้าเลขเขา
อืม
เพิ่นสิแจกไข่หนึ่งหมื่นฟอง
ถ้าเลขเข้าจะแจกไข่หนึ่งหมื่นฟอง
ครับ
อืม
ถ้าเลขอาจารย์ไข่เขาอาจารย์ไข่สิแจกไข่หนึ่งหมื่นฟอง
หนึ่งหมื่นฟองเลย
ครับ เพราะว่าในฝันน่ะเขาเอาไข่มาถวายหกสิบเอ็ดคันรถแม่นบ่
อืม อืม อืม
คือเอามาให้แจกคนแม่นบ่ที่ตามมานี่เพิ่นว่าเอาเขามาถวายแล้วบัดนี้เราก็บ่ได้แจกอิหยังให้ไปถ้าเลขเขาก็คือกะสิเฮ็ดตามอ่าให้มันเป็นความจริงอะนะ
ครับผม ครับ ครับผมครับ
ก็คือสิแจกไข่หนึ่งหมื่นฟองนะครับเอาเฮาก็มาลุ้นซอยกัน
อื มเป็นซั่น
ครับหนึ่งหมื่นฟองนี่ก็บ่น้อยนี่สิบ่ห่วยหนึ่งหมื่น
โอ้บ่น้อยเด้อเลขหนึ่งหมื่นฟอง
หนึ่งหมื่นฟองบ่น้อยนี่เนาะแผงหนึ่งก็สามสิบหน่วยเนาะสามสามสิบฟอง
ครับผม อาจารย์บ่ได้แจกยากหรอกคันเลขถือกงวดนี้ปั๊บนี่เพราะว่ามันเลขบ่หลายตัว มี เอฟ ซี เจ้าภาพมาโหลดซ้ำสิไข่นี่
<laughs> แม่นบ่
แม่นบ่โอ้ยอีหลี เอฟ ซี อย่าลืมว่า เอฟ ซี ช่องเฮานี่
ครับ
บ่แม่นธรรมดาเฮาพาไปเฮ็ดบุญวัดใดเพิ่นละลังวืนๆไปบ่แม่นผู้บ่แม่นธรรมดาจิตใจเพิ่น
ครับ แม่นครับ ครับ
เนาะ
แม่นอีหลี
เป็นผู้จิตใจกว้างขวางว่านแม่น้ำทะเล
อันนี้ก็ต้องยอมรับอีหลี
อืม
เฮาเฮ็ดเฮาสร้างก็บ่แม่นน้อยที่จะไป
โอ้ยบ่น้อยแล้วเนาะ
ว่าถ้าพาไปไสเพิ่นไปนะเพิ่นก็ไปเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็โอ้อยากเฮ็ดนำ
อืม อยากเฮ็ดนำ
ครับ
ลางคนก็หลายลางคนก็น้อยแล้วแต่
แม่นแล้วแต่กำลัง
กำลังไผเนาะ
ครับ ผู้ยังบ่ทันมีกำลังก็ยกมือใส่หัวอนุโมทนาสาธุ
อืม อืม
เนาะก็เป็นจังซั่น
ก็ชัดเจน
ครับ
ก็สรุปเนาะสรุปตัวเลขให้เพื่อนแน่บัดนี้
สรุปตัวเลขนะครับตอนนี้ของอาจารย์ไข่ล่าสุดนะครับปูมาปิดแล้วหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกเอาขึ้นมาให้แล้ว
ครับ ครับเป็นหนึ่งศูนย์หกเลขสลับไปสลับมานี่ก็คือเป็น
เลขเก้านี่นะ
ชัดชัดเจนเลยคือหนึ่งศูนย์หกเป็นเลขตัวเดิมที่ตั้งแต่ตอนงวด
ต้องวัด
ครับส่วนเลขสองตัวเจ็ดสาม
หลัง อืม
เอาขึ้นมาแล้วครับ
เอาไปสามเจ็ดแต่เอาขึ้นมาให้เจ็ดสาม
บาตอนแรกเพิ่นมาเจ็ดสามเนี่ยเอามันหนีเจ็ดสามนี่เอาหนีอาจารย์ไขเลยว่าในเมื่อปูเอานี้แล้ว
อืม อืม อืม
ก็เลยเฮ็ดเป็นตัวกันไว้แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อมันมาแต่ว่ามันอาจจะมาสามเจ็ดเพิ่นก็เลยเขียนว่ากันสามเจ็ดไว้นะ
อืม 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 อืม
อ่าหลังจากล่าสุดที่มาปิดนี่มันว่าเจ็ดสามเอาขึ้นมาให้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็คงตัวเดิมที่หนึ่งศูนย์หกและเจ็ดสาม
อืม ครับ อืม ชัดเจนชัดเจน
ดีใจครับเอฟ ซี อยู่
โอ้ ดีใจ ดีใจจะว่าลางคนนี่ โอ้ยค่อยซื้อตัวนี้แล้วเฮ็ดได้เนาะบาดนี้
นั่นละ
โอ้บอกเอาหนีไปแล้ว
ครับ เจ็ดสามได้ประมาณห้าสิบใบแล้วดิว่าสั้นตอนที่คลิปอ่าที่ผ่านมาที่เฮาลงว่าปูเอาเจ็ดสามนี้นะ
อืม บ่ อืมอืมอืม
ผมซื้อไปห้าสิบใบแล้วเจ็ดสามว่าสั้น
อืม
<laughs> มานี่เพิ่นก็สิดีใจอยู่ดอกเพราะว่าปูบอกว่าเอาเจ็ดสามขึ้นมาให้แล้ว
อืม ครับผม
เนาะ
ครับ
เอาก็ชัดเจนครับสำหรับแนวทางตัวเลขของอาจารย์ไข่เดี๋ยวเฮาก็มาลุ้นน้ำกันเนาะ
อืม อืม
ถ้าปังงวดนี้คืออาจารย์ไข่จะแจกไข่หนึ่งหมื่นฟอง
หนึ่งหมื่นฟอง
ถามมารับไข่น้ำกัน
เย่เย่
ครับผม
อืม
ได้ไปละเวลาเฮาน่ะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าข่อยมีแนวสิเว้าอยู่โอ้ยเจ้าสิเฝ้าหนีไปไส
ฮะเอาบ่ เอาติ ไปนอนตัวเมื่อคืนนอนเด็ก
เดี๋ยว ช็อตนี่นี่
ฮะ
ทีเด็ดมาก
เด็ดครับเด็ด
ช็อตนี่
ช็อตสิต่อไปนี่จะไหน
ช็อตต่อข่อยสิเว้า
เอาลองว่าเบิ่งดู
สิไปเฮ็ดคลิปต่อไปนี่ทีเด็ดมาก
ลองว่าเบิ่งดูสิเป็นตาตื่นเต้นนำบ่
จำได้ว่า เฮาทายทำใน อ่าไว้ งวดสองงวดมานี่
ครับ
เฮาสิมีการไปทายทำเด็กน้อยผู้หนึ่ง
น้องนัทสัมผัสผี
นัดมันหลายนัดโพดแต่ว่าให้รู้จักว่ามีเด็กน้อยผู้เดียวที่ชื่อนัด
ครับ แม่นครับ
น้องนัดเด็กสัมผัสผี
ครับ เป็นจังได
เอา ปูแปดศอกกระนำมาฮอดเฮียนหลังจากที่ได้ไฟผูกแขนแล้วไฟผูกแขนที่ฝากมาจากกัน ปูแปดศอกนำมาดิ
นำมาหาน้องนัท
แม่น
เพราะว่ามื้อนั้นปู่แปดศอกบอกว่าให้เอาไฟผูกแขนปู่เนี่ยไปผูกแขนให้น้องนัท
อืม แม่น
ผูกยัง
ผูกแล้วแล้วแต่ว่าบัดนี้อ่ายายที่บอกว่าเอาออกซะมันดำแล้ว
เอา
อืม
คือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้
ฟังซ้ำนี่
ฮะ
แต่มันที่เด็ดมันสิอยู่ในคลิปต่อไป ฟังซ้ำนี่สักวัน แล้วที่สำคัญไปกว่านี้เนี่ย
ครับ
ผีน้อยก็มาอีกบ้านนี้มาทั้งปูแปดศอกมาทั้งผีน้อย ฟังซ้ำนี่เออ
ผีน้อย ผีน้อยมาอีก
เออ
โอ้ยมันบอกเลขคือมาจังไดอีกเนาะบาดนี้
เอาฟังซ้ำนี่
ฮะ
คลิปต่อไปสิระทึกก็นี่
โอ้ยบอกกันโลดบ่ได้บ่
บอกว่าได้บอกว่าได้มันคนละคลิป
บ่ เอาโอเคโอเค
อ่าเจ้าเว้าหลายแล้ววันนึงไงข่อยเว้านะแม่แม่คลิปหน้าอ่ะ
เอาโอเคครับผม
โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกัน
ครับผม เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม